สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตดาเสนาบุตรเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุและผู้พิการ ซึ่งในโครงการนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมที่ประกอบไปด้วย การเยี่ยมบ้าน การตรวจช่องปากผู้สูงอายุและผู้พิการ การสอนให้ความรู้ด้านสุขภาพช่องปาก แล้วก็ฝึกแปรงฟันที่ถูกวิธี ซึ่งในกิจกรรมฝึกแปรงฟันถูกวิธีนี้นะคะ เราก็จะมีการย้อมสีฟันดูความสะอาดของการแปรงฟัน ขอเชิญชมกิจกรรมของการเยี่ยมบ้านดังนี้นะคะ
เริ่มปากกัน
อ่า เออ แล้วก็ลองใส่ข้างล่าง แล้วก็ลองยิ้มนะ อ๋อเดี๋ยวกัน ดันขึ้นอีกเลยค่ะ อ่า
ก่อยนะ
เออ เออ ลองลองใส่พอ
ช่วงนั้นดิ
ตาเปิ้นจะแปลงคนเดียวอ่ะลองให้ตาแปลงคนเดียวก็ได้อ่ะนะ
อ่ะ
มีเขี้ยวอ่ะตา
มันห้อนแล้วมันมัน
เออมันโดนฟันนะ แปรงตังบนเตยตา
ไปกังวลด้วย
เสร็จแล้วแปรงลิ้นด้วยเด้อ แปรงลิ้นอย่างที่สอนเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องก็
บนเรื่อง
เออ อ่าบ้วนใส่อีก เออ อ่าบ้วนอีก เออ ดีมากบ้วนอีกค่ะกำหนึ่ง
ก็นั่นครับ
โอ้ ดีมาก เยี่ยม เออ
แปรงแค่เนี้ย
จ้าโอเคอ่ะ บ้วนนี่เลยจ้ะ หมอเอาน้ำใส่ขันมา อ่า เดี๋ยวนะ